โครงหน้านะฮะสมเด็จนะฮะศิลปะ เชียงแสนครับ นะผงท่านเป็นแบบนี้แล้วโครงหน้าท่านเนี่ย เป็นแบบนี้นะฮะล่ำๆนะฮะแล้วผงก็จะผุดขึ้นมาท่านดูเลยครับ นะไม่เดินหลงทางนะผงสมเด็จ150 ปีเนี่ยเป็นแบบที่ท่านเห็นอยู่ที่จอนะฮะเนี่ยท่านดูหน้านะครับ ท่านดูหน้านะศิลปะเชียงแสนท่านจะล่ำๆโครงหน้าท่านจะออกคล้ายๆจะสี่เหลี่ยมนะท่านดูนะแล้วผงท่านเป็นแบบนี้นะแล้วผงท่านจะผุดสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยนวดผงเป็นปีๆนะท่านดูโครงหน้าครับท่านดูโครงหน้าเนี่ย สุโขทัยท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะหุ่นสุโขทัยเนี่ยท่านจะเป็นแบบนี้ท่าน นะครับแล้วหุ่นเชียงแสนเขาจะล่ำนะผงเป็นแบบนี้นะครับ ไม่หลงทางนะครับไม่หลงทางท่านดูผงนะครับ เนี่ยผงก็จะผุดขึ้นมาท่านดูนะฮะ นะครับผงก็ผุดขึ้นมานะครับ ท่านดูครับผงท่านผุดนะฮะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะผงท่านผุดนะผง150 ปีนะฮะ นะเราไม่เดินหลงทางเข้าป่านะฮะท่านดูผงก็ผุดนะท่านดูนะฮะ แล้วอายุเขา150 ปีเนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูสุโขทัยเนี่ยผงก็ผุดกับผงเหมือนกันทุกองค์ครับอยู่ที่วรรณะสีนะฮะอยู่ที่แต่ละครกนะแต่ผงเนี่ยสูตรเดียวกันหมดครับ สูตรผง5ประการที่เคยเสนอไปครับ นะไล่ผงให้ถูกนะครับ นะปัทมังมานะเสร็จปัทมังมาสร้างอิทธิเจเสร็จอิทธิเจมาสร้าง มหาราชเสร็จมหาราชมาสร้างนะฮะบทพุทธคุณเสร็จบทพุทธคุณนำผงพุทธคุณเนี่ยมาเหมือนมาเขียนบนกระดานชนวนนะฮะทุกผงนะฮะเขียนบนกระดานชนวนนะครับ นะแล้วลบผงนะวนอยู่เงี้ยเป็นปีครับล้อเล่นไม่ได้ครับ นะล้อเล่นว่า ปลอมเก๊นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะระวังนะฮะ ระวังนะบุญเก่ายังมีอยู่นะครับ นะบทบุญเก่าเมื่อไหร่ท่านอัญเชิญทวยเทพนะฮะทวยเทพต่างๆนะฮะมาร่วมนะเป็นสักขีพยานในการสร้างผง5ประการเหมือนกันทุกกลุ่ทุกสำนักครับต้องสร้างผงก่อนแล้วเอาผงเนี่ยไปผสมเนื้อชินเนื้อโลหะ ผงจินดามณีผงดินผงอะไรเหมือนกันครับท่านดูลูกตาท่านนี่ครับ นะทุกองค์นะจะมีใบหน้าอย่างนี้ทุกองค์เลยท่านนะท่านดูใบหน้าท่านมีตาลายๆนะฮะ นะท่านดูเลยครับมีตาลายๆทุกองค์ครับ ช่างกษัตริย์ครับจะมีลูกตาดูโครงหน้าครับดูจมูกปากครับ นะผงท่านเป็นแบบนี้นะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะครับ นะวันนี้เราพิจารณาศิลปะนะท่านดูนะศิลปะเชียงแสนนะเขาจะล่ำล่ำผงเป็นแบบนี้นะไม่หลงทางหุ่นแบบนี้นะครับ นะแล้วก็เนี่ยล่ำล่ำเนี่ยเชียงแสนครับท่านดูนะฮะแล้วถ้าสุโขทัยแบบสมเด็จลุงพุทธเนี่ยเขาจะเพียวๆครับท่านนะฮะ นะเราสร้างบุญเพื่อท่านแม่สุมาลีผู้เจริญทั่วท่านพ่อสงวนผู้เจริญทั่วแล้วท่านผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะครับท่านฮะ